มาอีกแล้วครับ ลูกนั่งไม้แดง ลูกนั่งไม้แดง พ่อครับ หน้าสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด นะครับเริ่มต้นที่สองพัน หายากแล้วครับ ไม่มีแล้ว ลูกนั่งไม้แดงเก่าๆมีร่องน้ำลายน้ำครับ
ลุงโชค
สวยงาม
อืม
ทางท้ายลุงโชคในโรงรักเธอพังแล้วก็ไป
หมดนะครับผู้กองชุด ไม้แดงหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ยอได้ท
หาไม่ได้แล้วนะ
ี
หมดแล้วครับชุดนี้หมดแล้ว
ครับ ไม้เก่าๆ ไม่ใช่ไม้ใหม่นะครับไม้เก่าเลย
เราตึก
หน้าสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด นะครับ สวยงามสูงห้าสิบเซนติเมตรหลายคนหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าสูงเท่าไหร่ สูงห้าสิบเซนติเมตรครับ สวยมากมาตรฐานครับ เอาไปจัดเซตใส่ ท็อปโต๊ะนะครับนี่อย่างเงี้ย สวยงามเลย
อืม
นี่
ดู
ดูแข็งแกร่ง เอารอบใส่มานั่งไอ้ไอ้โต๊ะแว่นตัวนี้นะผู้กองเนาะเนี่ยเอาเอาไว้ข้างนี้ก็ได้เนาะจะได้จัดเซตสวยนี่สวยครับ นี่ครับ นี่โจ๊ะเลยนะครับเอาฝากนะครับท่านใดสนใจ
ดูอะไรนะ
ลูกนั่งไม้แดงพอมีโต๊ะจัดให้
อืม
ราคาสองพันนะครับไม่รวมจัดส่ง
ไม่ล้นจะส่งเลย
ท่านไหนผ่านไปผ่านมานะครับที่จังหวัดชัยนาทนะครับผ่านมาอำเภอมโนรมเอเทศบาลตำบลหางน้ำสาคร นะครับ ขึ้น สมมติว่าขึ้นเหนือ วิ่งมาจากกรุงเทพ
ในโรงรักคือเขาแล้วก็ไปยอได้ท
มาแยกไฟแดงหางน้ำสาครครับแยกีเข้ามาประมาณสักหนึ่งหนึ่งกิโลนะครับมาเลือกได้เลยนะครับ
ใช่มาก่อนเลือกก่อนเลย
ทักแชทหรือ add ไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งโลให้ครับเนี่ยลูกนั่ง ไม้แดงหรือว่าจะเป็นงานกลึงนะครับอ่างล้างหน้าบ้างแล้วก็จะเป็น
อืม
top โต๊ะโต๊ะชุดโต๊ะอะไรนะครับเราพอมีนะครับเราพอมีแบ่งโอเคครับผมเดี๋ยวยกช่วยประกอบก่อนเดี๋ยวล้างหักก่อน <laughs> นะ โอเคครับผมฝากติดตามนะครับ ของดีเรามีเยอะนะครับทยอยทยอยเห็นไหม
เยอะ
นี่นี่นี่ลาย
อืม
อันนี้หน้าเต็มเปี้ยเลยผู้กอง
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปส่งลูกค้าที่ฟาร์มเป็ด จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแถวแถวไอ้ แถวเกือบจะถึงบางปะมะนะครับผมเดี๋ยวจะไปส่งให้เฮียฟาร์มเป็ดเขา
ไปพรุ่งนี้เลยไหมล่ะ
ลูกนั่งไม้แดงเดี๋ยวพรุ่งนี้ จัดการให้ครับ เพราะว่าแกรอนานแล้วนะครับตั้งใจว่าจะไปโอ้โหนี่นี่นี่เห็นไหมครับเก่ากึกเลยเนี่ย สวยครับสวยไม่มีอีกแล้วนะครับ เนี่ยไม้เก่าๆอย่างนี้ ท่านใดสนใจก็รีบทักเข้ามานะครับ อืม ซื้อก่อนได้เลือกก่อนนะ
ใช่
อืม
ใครมาก่อนเลือกก่อนนะ
เนาะตันตันตึกตึกเลยเนี่ย
อืม
ฝากครับผมสวัสดีครับ นี่นี่นี่จามจุรีก็มีเห็นไหมหรือว่าจะชอบงานกลึงมาจามจุรีอย่างนี้
ใช่
ราคาพันเจ็ดขึ้นไป
ใช่
นี่นะครับผมหน้าสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนี่แหละเนาะวอง เนี่ยสูงห้าสิบเซนติเมตรเหมือนกัน นี่เก๋ากึกเลยนี่ โอ้โห โต๊ะ